พระวาจาของพระเจ้า ประจำวันอังคารที่ 20 พฤษภาคม สัปดาห์ที่ 5 เทศกาลปัสกา บทอ่าน จากหนังสือกิจการอัครสาวกบทที่ 14 ข้อ 19 ถึง 28 เวลานั้น ชาวยิวบางคนจากเมืองอันทิโอกและเมืองอิโคนียุม เกลี้ยกล่อมประชาชนให้เป็นฝ่ายของตนให้ได้ เขาเหล่านั้นใช้ก้อนหินขว้างเปาโลแล้วลากออกไปนอกเมืองเพราะคิดว่าเปาโลตายแล้ว บรรดาศิษย์มาห้อมล้อมเขา เปาโลลุกขึ้นเข้าไปในเมือง วันรุ่งขึ้นเปาโลก็ออกเดินทางกับบารนาบัสไปยังเมืองเดอร์บี ทั้งสองคนประกาศข่าวดีที่เมืองนั้น ได้ศิษย์เป็นจำนวนมาก แล้วจึงกลับไปเมืองลิสตราเมืองอิโคนียุมและเมืองอันทิโอกแห่งแคว้นปิสีเดีย เขาทั้งสองคนให้กำลังใจบรรดาศิษย์ ตักเตือนให้มั่นคงอยู่ในความเชื่อพูดว่า พวกเราจำเป็นต้องฟันฝ่าความทุกข์ยากเป็นอันมากจึงจะเข้าสู่พระอาณาจักรของพระเจ้าได้ เปาโลและบารานาบัสแต่งตั้งผู้อาวุโสในกลุ่มคริสตชนแต่ละกลุ่ม เขาอธิษฐานภาวนาพร้อมกับจำศีลอดอาหาร แล้วฝากบรรดาผู้อาวุโสเหล่านี้ไว้กับองค์พระผู้เป็นเจ้า ซึ่งเขาทั้งหลายมีความเชื่อ ทั้งสองคนเดินทางผ่านแคว้นปีสีเดียมาถึงแคว้นปัมฟีเลีย ประกาศพระวาจาที่เมืองเปอร์กา แล้วจึงไปยังเมืองอัตตาเลีย จากนั้น เขาลงเรือกลับไปยังเมืองอันทิโอกแห่งซีเรีย ก่อนที่เขาทั้งสองจะออกเดินทางจากเมืองอันทิโอก บรรดาคริสตชนเคยฝากเขาไว้กับพระหรรษทานของพระเจ้า เพื่องานที่เขาเพิ่งกระทำสำเร็จ เมื่อไปถึง เปาโลและบารานาบัสก็เรียกประชุมกลุ่มคริสตชน เล่าทุกสิ่งที่พระเจ้าทรงกระทำโดยผ่านตนว่า พระเจ้าทรงเปิดประตูแห่งความเชื่อให้คนต่างศาสนา เขาทั้งสองคนพักอยู่กับบรรดาศิษย์เป็นเวลานาน บทอ่าน จากพระวรสารตามคำบอกเล่าของนักบุญยอห์นบทที่ 14 ข้อ 27 ถึง 31 เวลานั้น พระเยซูเจ้าตรัสกับบรรดาศิษย์ว่า เรามอบสันติสุขไว้ให้ท่านทั้งหลาย เราให้สันติสุขของเรากับท่าน เราให้สันติสุขกับท่านไม่เหมือนที่โลกให้ ใจของท่านอย่าหวั่นไหวหรือมีความกลัวเลย ท่านได้ยินที่เราบอกกับท่านแล้วว่า เรากำลังจะไป แล้วเราจะกลับมาหาท่านทั้งหลาย ถ้าท่านรักเรา ท่านคงยินดีที่เรากำลังไปเฝ้าพระบิดา เพราะพระบิดาทรงยิ่งใหญ่กว่าเรา และบัดนี้เราได้บอกท่านทั้งหลายก่อนที่เหตุการณ์จะเกิดขึ้น เพื่อว่าเมื่อเหตุการณ์เกิดขึ้นแล้วท่านจะเชื่อ เราจะพูดกับท่านต่อไปอีกไม่นาน เพราะซาตานเจ้านายแห่งโลกนี้กำลังมา มันไม่มีอำนาจอันใดเหนือเรา แต่โลกจะต้องรู้ว่าเรารักพระบิดา และรู้ว่าพระบิดาทรงบัญชาให้เราทำอย่างไร เราก็ทำอย่างนั้น
สวัสดีครับท่านผู้ฟัง ขอพระสถาและสันติสุขจากพระเจ้าพระบิดาของเรา และจากพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าสถิตอยู่กับท่านนะครับ ท่านผู้ฟังครับเมื่อวานเราเพิ่งได้ยินว่า ประชาชนกำลังจะตั้งให้เปาโลกับบารนาบัสเป็นเทพเจ้า ถึงขนาดจะถวายเครื่องบูชาเซ่นไหว้กันเลยทีเดียว พูดยังไม่ทันขาดคำ วันนี้เราได้อ่านว่า ชาวยิวบางคนมาจากเมืองอันติโอกและเมืองอีโกนิอุมเกลี้ยกล่อมประชาชนให้เป็นฝ่ายของตนได้ เขาเหล่านั้นใช้ก้อนหินขว้างเปาโลแล้วลากออกไปนอกเมืองเพราะคิดว่าเปาโลตายแล้ว ชีวิตของคนเรานี่ไม่มีอะไรแน่นอนจริงๆ ชีวิตของผู้ประกาศก็เป็นเช่นนี้แหละ เดี๋ยวทุกข์เดี๋ยวสุขเดี๋ยวมีคนชื่นชมเดี๋ยวมีคนด่าว่าจะฆ่าให้ตายก็มีดังที่เปาโลกำลังโดนอยู่ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับเปาโลทำให้นึกถึงพระวาจาของพระเยซูเจ้า ที่ตรัสกับอานาเนียว่า ชายผู้นี้เป็นเครื่องมือที่เราเลือกสรรไว้เพื่อนำนามของเราไปประกาศแก่คนต่างศาสนาบรรดากษัตริย์และลูกหลานของอิสราเอล เราจะแสดงให้เขารู้ว่าเขาจะต้องทนทุกข์ทรมานมากเท่าใดเพราะนามของเรา เปาโลโดนขว้างหินจนอาการปางตาย กระนั้นก็ดีวันรุ่งขึ้นเปาโลก็ออกเดินทางกลับบานาบัสไปยังเมืองเดอรบี ทั้งสองคนประกาศข่าวดีที่เมืองนั้นได้ศิษย์เป็นจำนวนมาก เรารู้สึกทึ่งกับชีวิตของเปาโลกับบานาบัสจริงๆ ไม่มีสิ่งใดจะมายับยั้งพวกเขามิให้ประกาศพระวาจาของพระเจ้าได้ เขาเอาชีวิตเข้าแลก ไม่นั่งบ่นว่าชะตากรรมของตนเอง ไม่ตีโพยตีพาย ไม่ถามว่า ทำไมถึงเป็นเช่นนี้ ทำไมจึงถูกเบียดเบียน ทำไมพระเจ้าจึงไม่ปกป้อง อุตส่าห์ทำเพื่อพระองค์แล้วนะ เปล่าเลยครับ ดูเหมือนท่านทั้งสองก้าวข้ามสิ่งเหล่านี้ไปแล้ว โดยยอมรับว่าการเบียดเบียนเป็นส่วนหนึ่งของวิถีชีวิตของศิษย์พระคริสต์ พวกเขาไม่สนใจกับการเบียดเบียน สนใจอย่างเดียวคือประกาศ ประกาศ และก็ประกาศ เรื่อยไปตราบเท่าที่ยังมีแรงประกาศ นอกจากจะไม่สนใจเรื่องของตนเองแล้ว เขาทั้งสองยังสนใจผู้อื่น ให้กำลังใจบรรดาศิษย์ดังพระวาจาที่ว่า เขาทั้งสองคนให้กำลังใจบรรดาศิษย์ตักเตือนให้มั่นคงอยู่ในความเชื่อพูดว่า พวกเราจำเป็นต้องฟันฝ่าความทุกข์ยากเป็นอันมาก จึงจะเข้าสู่พระอาณาจักรของพระเจ้าได้ พวกเขาทำตามแบบอย่างของพระเยซูเจ้าจริงๆ ดังพระวาจาที่ว่า ขณะที่พระองค์กำลังแบกกางเขนสู่แดนประหารนั้น ประชาชนจำนวนมากติดตามพระองค์ไป รวมทั้งสตรีกลุ่มหนึ่งซึ่งค่อนอกคร่ำครวญถึงพระองค์ พระเยซูเจ้าทรงหันพระพักตร์มาทางสตรีเหล่านี้ตรัสว่า ธิดาเยรูซาเล็มเอ๋ย อย่าร้องไห้สงสารเราเลย แต่จงร้องไห้สงสารตนเองและลูกๆเถิด ประโยคที่ท่านทั้งสองกล่าวกับบรรดาศิษย์ที่ว่า พวกเราจำเป็นต้องฟันฝ่าความทุกข์ยากเป็นอันมาก จึงจะเข้าสู่พระอาณาจักรของพระเจ้าได้ เป็นประโยคที่ให้กำลังใจแก่พวกเราที่เป็นศิษย์ติดตามพระองค์ให้มีมานะอดทนต่อไป ดังคำพูดที่ว่าของฟรีไม่มีในโลก อยากจะได้ก็ต้องจ่าย การที่จะไปสวรรค์จะเข้าในอาณาจักรของพระเจ้าต้องออกแรง มิใช่ได้มาง่ายๆ ขอพระเจ้าทรงอวยพรท่านและพิทักษ์รักษาท่าน ขอพระองค์ทรงสำแดงพระพักตร์แจ่มใสต่อท่าน และโปรดปรานท่าน ขอพระองค์ทรงผินพระพักตร์มายังท่าน และประทานสันติแก่ท่านด้วยเทอญ อาเมน